สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ สาม นะคะ สี่ ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ครบแล้วนะคะคำทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคำทำนายแบบโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของท่านใด ถ้าหากว่าใครนะคะฟังแล้วรู้สึกว่าต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อาจารย์ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหม เพราะมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากค่ะ เรียนได้นะคะ คุณนะคะจะเสมือนว่ามีกุญแจไว้สำหรับไขรหัสชีวิต และก็ช่วยเหลือผู้อื่น และก็เหมาะมากนะคะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาอาชีพใหม่ๆ และก็อาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับตนเองนะคะคอร์สไพ่ออนไลน์ของอาจารย์ค่ะ เป็นช่องทางนึงที่คุณสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ และนี่นะคะคือหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทราบกันก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีพฤษภนั้นมีนิสัยแบบไหนอย่างไร ชาวราศีพฤษภต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินและเป็นกลางธาตุด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ดินก็ทำให้มีนิสัย มีนิสัยใจคอที่หนักแน่น มั่นคง สุขุม รอบคอบ ใจเย็น และทำอะไรก็ทำแบบช้าๆ ใจเย็นๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนรอบคอบนะคะ จนบางครั้งคนรอบข้างเนี่ยอาจจะแบบหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งจริงๆแล้วชาวราศีพฤษภเนี่ย ถ้าไม่ชัดเจนไม่อะไรเนี่ย เขาจะแบบดูสังเกตก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวตนของเขาเนี่ยเป็นไพ่ฮีโร่แพนเป็นไพ่พระเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นในเรื่องของการแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน ใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือชาวราศีพฤษภเนี่ยยินดีที่จะช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ โดยเฉพาะให้คำแนะนำบอกกล่าวหรือสอนผู้คนแบบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภชอบเลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะนิสัยโดยทั่วไปที่เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภนะ และในช่วงเดือนนี้ค่ะกันยายนค่ะ ตัวตนของคุณต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีพฤษภเดือนนี้คุณดวงชะตาดีมากนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยหน้าใหญ่ออกเกือบหมดเลยทั้งสิบสองใบเนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้น ตัวตนของคุณค่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่วงล้อสมบัติ บอกเลยนะคะว่าในเดือนนี้ค่ะ กันยายนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีได้เลยนะคะ มีข่าวดี มีเรื่องดีๆ อาจจะเป็นโชคลาภ อาจจะเป็นในเรื่องของมรดก อาจจะเป็นในเรื่องของรายรับก้อนใหญ่ อาจจะเป็น พูดง่ายๆว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นและมาแบบเป็นจังหวะเลยล่ะ คุณ คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดการณ์มาก่อน แต่มันกำลังเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะคะ ได้รับข่าวดี ได้รับโบนัสเงินเดือนไงหน้าของขวัญหรือใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะ เตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานค่ะ ตำแหน่งการงานของคุณได้ไพ่ราชาถ้วย เน้นค่ะ เน้นเลยว่าคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ห้าเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ หากคุณคิดปรารถนาวางแผนเลยค่ะว่าคุณต้องการทำสิ่งใดในช่วงระยะเวลานี้ มีโอกาสพบความสำเร็จ มีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทางกับคุณว่าควรทำแบบไหนอย่างไร ท่านที่กำลังว่าต้องการสมัครงานใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะได้งานในเดือนนี้นะคะ เลือกช่องทางให้ถูก เลือกปรึกษาคนที่ถูกว่าคุณควรคุยหรือว่าปรึกษากับใครนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจมากกว่าปกติด้วย เพราะฉะนั้นต้องควบคุมความมั่นใจของตนเองหน่อยนะ อย่าแสดงออกไปจนแบบทำให้คนอื่นหมั่นไส้เอานะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกไป คือบอกอาจารย์จะบอกเสมอค่ะว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ เอาจริงๆนะคำคือเป็นไพ่แบบอวดดีอวดเก่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องควบคุมระดับของความรู้สึกที่ส่งออกไป การแสดงออกคำพูดท่าทางแววตา ให้นอบน้อมเข้าไว้ นั่นแหละค่ะ จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเอ็นดูคุณ แล้วก็เรียกได้ว่าคุณก็จะเป็นที่รักของทุกคน เราเก่ง เรามีความสามารถดวงชะตาเราหนุนส่ง แต่สิ่งหนึ่งค่ะ เราจะต้องรู้จักการทำทุกอย่างให้มันอยู่ในความพอดีด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นที่รักของทุกคนในเรื่องของการงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ รวมทั้งคุณได้เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วย วางแผนเลยค่ะ เตรียมการเลยว่าต้องการสิ่งใด เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้แสดงบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะ เด็กถือถ้วยเนี่ย เขามองปลาในถ้วย ความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ เลือกให้ดีนะคะว่าเราคิดปรารถนาแล้วก็ต้องการทำสิ่งใด มุ่งมั่นลงไป ทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มกำลัง ดึงสติปัญญาความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีโชว์ให้เต็มที่ว่าเราเก่งแค่ไหน เรามีความสามารถแค่ไหน สิ่งใดก็ตามที่มันเคยเป็นอดีตที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจกลุ้มใจกังวลใจ หยุดไว้ก่อน และมากดสตาร์ทเริ่มต้นใหม่กับเส้นทางที่มันแบบมีความสำเร็จกำลังรออยู่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ เป็นจังหวะดวงชะตาเปิดทางกับคุณแล้วนะคะ รีบนะ ตั้งหลักแล้วก็เตรียมพร้อมรับเรื่องดีๆได้เลยนะคะ รวมทั้งในเรื่องราวของการเงินรายรับรายได้ ช่วงนี้เป็นที่โปรดปรานนะคะ คุณจะมีรายรับรายได้ จากการที่คุณให้คำปรึกษาหรือว่าอาจจะเป็นรายรับที่มาจากการขายหรือให้บริการต่างๆ เช่นแบบเป็นที่ปรึกษา สนับสนุนผู้คนให้คำปรึกษาผู้คนแบบนี้คุณก็มีรายได้เกิดขึ้นนะคะ รายรับรายได้ส่วนใหญ่อาจจะมาจากช่องทางที่ คุณจะต้องแบบไปพบปะผู้คน เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นว่าต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อยนะ ให้มันแบบ คือต้องเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้คนด้วย จะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ มีรายจ่ายเกิดขึ้นแน่นอน แต่จ่ายไปเพื่อทำให้ตัวเองดูดี เห็นไหมคะว่าจะ support กันนะ จ่ายไปเพื่อปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวรูปลักษณ์บางอย่าง ให้มันสอดคล้องกับงานที่เราทำอาจจะเป็นลักษณะของงานในลักษณะงานติดต่องานพูดคุย งานสื่อสารงานเจรจา งานแผนกต้อนรับอะไรแบบนี้ค่ะ ที่คุณจะต้องใช้คำพูด ต้องใช้ภาพลักษณ์ ต้องใช้การเจรจาแบบนี้ คุณก็ต้องแบบลงทุนหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ลงทุนกับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเต็มที่ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะ คุณได้ไพ่ The Sun ด้วยนี่ ดวงชะตาดีมากนะ มีทั้งวงล้อสมบัติ มีทั้ง The Sun มีทั้ง The Star ไพ่คุณไพ่ใหญ่หมดเลย เรียกได้ว่าในตอนนี้คิดปรารถนาสิ่งใดวางแผนและลงมือทำได้เลย เอางี้ดีกว่า ทั้งเรื่องการงานการลงทุนนะคะไตร่ตรองเพราะว่าที่ผ่านมาเราเตรียมพร้อมมาเยอะแล้วนะ เราเตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูล เราเตรียมพร้อมในเรื่องของข่าวสารต่างๆมาเยอะแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้ลงมือทำจริงๆสักทีนะ อ่าการเงินไปแล้วนะ สุดท้ายล่ะ ยังไม่สุดท้ายค่ะ เรื่องของความรักก่อนอ่ะความรัก คนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณได้ไพ่ The World ความรักของคุณโดดเด่น คนรักให้การสนับสนุน ไม่ว่าคุณคิดปรารถนาสิ่งใด คนรักก็พร้อม support เป็นที่ปรึกษากับคุณสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนโสดนะคะ เขาเป็นที่ปรึกษากับคุณได้ หรือถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคนรักคนรักคุณไม่มี อาจจะเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน คู่ธุรกิจ คู่สัญญาต่างๆ จะมีความเกี่ยวข้อง คุณอาจจะต้องใช้ภาษา คุณอาจจะต้องติดต่อเดินทาง การเดินทางพบความสำเร็จ เดินทางมีโชคลาภไปพบปะผู้คนจะได้พบเอ่อก็เรียกได้ว่านายทุน หรือแบบจะพบได้พบคนที่มีอายุมากกว่านะคะ แล้วก็พร้อม support สนับสนุนคุณในเรื่องราวของการเงินการลงทุนพูดได้ว่าเดือนนี้ดวงชะตาโดดเด่น เดินทางไปไหนก็มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ งานก็รุ่ง รักก็รุ่ง รวมทั้งคนโสดก็ความรักดีด้วย จะได้พบคนดีได้พบคนที่ถูกใจ หลังจากที่รอคอยมานาน มีโอกาสได้ลงจากคานแล้วนะคะ คนโสดนะ สิ่งหนึ่งค่ะที่ชาวราศี ราศีพฤษภต้องระมัดระวังคือเรื่องของอารมณ์นะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอันนี้ด้านสุขภาพกับด้านของสิ่งต้องระมัดระวังนะคะอารมณ์ความรู้สึกค่ะต้องระมัดระวังเลยเพราะว่ามีเดวิลอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคระวังกับดักหลุมพรางบางอย่างเล่ห์เหลี่ยมกลลวงบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็สังเกตหน่อยบางทีเราโดดเด่นเป็นที่จับตามองของผู้คนทำอะไรก็พบความสำเร็จก็อาจจะมี อีกมุมหนึ่งที่มีหลายคนเขาจับจ้องแล้วเราแสดงออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็กลายอาจจะตกเป็นเหยื่อของเขาได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกลลวงเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างหรือสิ่งที่เรารู้ไม่ทั้งหมด หรือว่ามันมันยังปิดบังมันยังคลุมเครือถ้ามันยังไม่ชัดเจนก็อย่าไปทำนะแต่ถ้ามันโอเคแล้วเราตรวจสอบแล้วมันชัดเจนก็ลงมือทำได้เพราะว่าไพ่เดวิลเนี่ยเอิญไปอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคขัดขวางหรือสิ่งที่มันจะต้องระมัดระวังระมัดระวังค่ะอารมณ์กับดักหลุมพรางหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมของใครบางคนทำอะไรก็ต้องควบคุมทำอะไรก็ต้องตรวจสอบควบคุมความรอบคือต้องรอบคอบนะคะจะได้ไม่ไม่ไม่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะบางทีแบบมันผิดพลาดไปแล้วมันเหมือนกระตกกระไดพลอยโจรอ่ะมันไม่สามารถถอนตัวได้น่ะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าเดวิลนะอาจจะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงกลลวงลุ่มหลงหรือแบบว่ามีสิ่งมันล่อตาล่อใจคุณจนคุณอดใจยั้งใจไว้ไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวนะไม่ใช่อารมณ์ใจร้อนอย่างเดียวด้วยนะอารมณ์ของความลุ่มหลงอยากได้อยากมีจนมากเกินไปต้องระมัดระวังค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้จะรู้สึกว่าเดินทางเยอะนะเดินทางไปติดต่องานเยอะแต่การเดินทางมีความสำเร็จสรุปนะคะดวงชะตาของชาวราศีพฤษภต้องบอกกันว่าดวงชะตาโดดเด่นทั้งในเรื่องของโชคลาภ ทางด้านการงานการเงินแล้วก็ของความรักแต่สิ่งต้องระมัดระวังคืออารมณ์อารมณ์ความใจร้อนความลุ่มหลงกลลวงเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างความไม่รู้ไม่เห็นแล้วเราทำให้เราต้องตกกระไดพลอยโจรนะคะถอนตัวไม่ขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะรวมทั้ง สิ่งต่างๆในตอนนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ขอคุณโฟกัสเรื่องดีๆนะคะคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกันสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะท้ายนี้ค่ะอาจารย์ขอฝากนะคะในเรื่องของคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ที่สำคัญนะคะเป็นกุญแจให้คุณไขรหัสชีวิตกับปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นรวมทั้งคุณได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะสุดท้ายค่ะเป็นอาชีพที่คุณได้เป็นรายได้เสริมช่องทางหนึ่งสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางทีงานมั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 นหายากนะมันหายากคุณก็สามารถเรียนรู้ไพ่และนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักได้จริงอาจารย์เน้นนะคะในเรื่องของการใช้งานได้จริงนะอาจารย์จะมีกลุ่ม Facebook นะคะเป็นข้อมูลให้คุณเรียนรู้แล้วก็จะมีอัปเดตสอนกันเป็นประจำรวมทั้งกลุ่ม ไลน์ ที่จะเป็นกลุ่มปิดที่อาจารย์จะเข้าไปตอบคำถามคุณหากคุณมีคำถามที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอาจารย์ก็เข้าไปตอบแล้วก็แนะนำเข้าไลน์กันสม่ำเสมอด้วยท่านที่ปรารถนานะคะในการเรียนรู้ศาสตร์นี้เป็นการให้พลังบวก นะคะให้พลังบวกให้แนวคิดบวกอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคต ท่านที่สนใจศาสตร์นี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาเลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด duangpayakorn จะมีช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และก็ขอฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปนะคะ ให้คนที่คุณรักค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าหรือคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วเขาก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าเออ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรามีความพยายาม เรามีความเชื่อในตัวเราก่อน เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ